สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้เราก็จะมาทำสวนกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เคยเป็นแปลงดอกไม้มาก่อน แต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะรกร้างละ เราจะเอาหินจากคลิปที่แล้วที่เราถมหน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาถมทำสวนตรงนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องทำความสะอาดพวกนี้ก่อนนะครับผม หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาก่ออิฐกัน เพื่อเป็นกรอบนะครับผมว่าเดี๋ยวเราก็จะทำสวนอยู่ตรงนี้ สำหรับปูนเราก็ผสมปูนหนึ่งส่วนทรายหยาบสามส่วนนะครับ ตอนก่ออิฐก็ก่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไปทีละก้อนเรามือใหม่ ค่อยๆไป ตอนนี้เราพุทกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนด้านนี้อิฐเนี่ยเราวางไว้เฉยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปูพื้นก่อนค่อยเอาหินลงนะครับโอเคเราไปลุยกันเลย เราก็จะเอาสแลนนะครับให้มันคุมเลยขอบมาหน่อยก็ได้ครับผม เดี๋ยวเวลาเราลงเราก็จะได้พอดีนะครับฝั่งนู้นเนี่ยผมเอาอิฐมาวางไว้เฉยๆก่อน ขึงสแลนนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาหินมาลงแล้วครับ เราเอาหินคลุกลงก่อนนะครับแล้วก็เกี่ยไปรอบๆกัน พวกเศษอะไรใหญ่ๆตรงนี้เราเก็บทิ้งนะครับ คราวนี้เป็นหินเกล็ดนะครับ แล้วก็พยายามเลือกหินก้อนใหญ่ๆออกนะครับ แล้วก็ใช้ จอบทุบ บดให้มันแน่นๆแล้วก็เท่าๆกัน โอเคพวกหินพวกนี้มันจะมีฝุ่นมาด้วยนะครับ ถ้าเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันก็แล้วก็ปรับให้มันกระจายกระจายนะครับผม มันก็จะทำการล้างไปในตัว เสร็จแล้วเราก็ตัดสแลนเลยนะครับ โอเคดูดีขึ้นมาแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาตกแต่งแล้วครับ จึง แล้วผมก็มีอ่างบัวเก่าเดี๋ยวให้นานาเขาทำความสะอาดก่อนก็จะยกไปคล่อมตอไม้ คราวนี้เราก็ไปซื้อต้นไม้ที่บ้านดงบังจังหวัดปราจีนบุรีตรงพื้นที่บ้านดงบังก็จะเป็นแหล่งที่ขายพันไม้แทบทุกชนิดเลยนะครับ ต้นไม้ที่มาซื้อวันนี้ก็คือไทรเกาหลีเอามาสามต้น จากนั้นเมื่อเอาต้นไม้มาลงแล้วเราก็ไปหาซื้อกระถางกับดินกัน ตรงนี้ผมก็ได้กระถางขนาดพอดีพอดีมาสามใบ เวลาปลูกลงกระถางเราก็จะใช้ดินปลูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ดินใบก้ามปูครึ่งหนึ่ง โอเค ก็เรียกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวนหินเปลี่ยนสีของเรานะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับผมก็อ่างบัวตรงนี้จะมีรอยร้าวอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมรอยร้าวกันนะครับ ให้เราสามารถที่จะขังน้ำแล้วก็อาจจะเลี้ยงปลาได้ แล้วก็ในคลิปที่ถัดไปอีก ผมก็จะมาติดตั้งน้ำพุโซลาร์เซลล์เอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Daddy Tip แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ ในครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ